พระเอกชื่อดังลุยธุรกิจน้ำปลาร้าเพื่อเก็บเงินแต่งแฟนดีไซเนอร์ เปิดธุรกิจขายน้ำปลาร้าและน้ำจิ้มจิ้มแจ่วในช่วงโควิด -19 จนถูกแซวว่าเก็บเงินขอแฟนแต่งงานหรือเปล่าสำหรับพระเอกหนุ่มอนันดา เอเวอริ่งแฮมและสาวหวานใจณณิชาดีไซเนอร์คนสวยที่แฟนๆเชียร์หลังทั้งคู่โพสต์รูปคู่อวดหวานกันเป็นประจำโดยวันที่ 29 ตุลาคม 2564 หนุ่มอนันดาเดินทางมาร่วมงานบวงสรวงแถลงข่าวภาพยนตร์กล้าฝันปล้นระห่ำเมืองที่บริษัทบ้านริกจำกัดซึ่งภายหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์ถึงการทำธุรกิจพร้อมอัปเดตชีวิตรักต้องมาเล่นบู๊แล้วที่ขาบาดเจ็บอยู่ทำยังไง stand-in ไงรุ่นนี้แล้วไม่หรอกตัวละครผมในเรื่องไม่ต้องสนามรบเท่าไหร่แล้วส่วนใหญ่ในเรื่องก็จะเน้นเหมือนหนัง The Fast and Furious คือรถแข่งแต่อาจจะมีเตะต่อยบ้างต้องระวังตัวยังไงบ้างทุกวันนี้กายภาพตลอดและว่ากระดูกในเท้าผมผ่ามา2รอบแล้วกระดูกที่หักมันก็ไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมดังนั้นสิ่งที่ผมต้องจัดการก็คือเรื่องของการไม่ให้มันอักเสบซึ่งช่วยได้คือการบริหารเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อที่อยู่รอบกระดูกก็จะเข้ามากายภาพให้เรื่อยๆกังวลไหมคือมันเป็นมากว่า10ปีแล้วเราเลยรู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงแต่ก็ยอมรับนะว่ามีบางวันที่เราท้อเพราะมันเจ็บตลอดทุกย่างก้าวแล้วก็ปวดมากเหมือนเราสงสารตัวเองแต่พอมานึกถึงตอนนี้มีชีวิตอยู่ก็โอเคแล้วตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าใส่รองเท้าดีๆผมว่าน่าจะ 80% เจ็บทุกก้าวเลยครับรู้สึกทุกก้าวเพียงแค่มากหรือน้อยเท่านั้นเองความเจ็บมันจะไม่หายไปหรือมันกลายเป็นเหมือนคนที่กล้ามเนื้อตึงมากๆถ้าอยู่เฉยๆก็จะไม่รู้สึกอะไรแต่เมื่อเราไปใช้งานมันก็จะรู้สึกแต่ของผมอยู่ในเท้าผมจะไม่เดินก็ไม่ได้มันก็คือส่วนหนึ่งที่มันชินอีกส่วนก็คือจัดการความอักเสบลองนึกถึงกระดูกที่มันสีกันพอมันเป็นสีกันเยอะๆมันก็เกิดการอักเสบความเจ็บมันมาจากตรงนั้นและถ้าเราจัดการเรื่องสุขภาพอาหารกายภาพมันก็จะแข็งแรง มีโอกาสหาย 100% ไหมไม่หายต้องกายภาพทั้งชีวิตทุกครั้งที่เราเดินเราต้องลงน้ำหนักไปที่ส่วนกระดูกหักผ่าตัดช่วยไหมที่ผ่าตัดมาอีกรอบเมื่อปีที่แล้วมันเป็นเรื่องของพังผืดแล้วก็กระดูกที่งอกไปทับเส้นประสาทคือเป็นการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลังมอเตอร์ไซค์คว่ำไป10ปีกว่าแล้วก็อีก10ปีผมก็ต้องไปผ่าใหม่วิธีเดียวคือจะมีเทคโนโลยีใหม่มีข้อเทียมในเท้าซึ่งมันยังไม่มีตอนนี้เห็นแค่มีแค่หัวเข่าถามเรื่องธุรกิจใหม่ที่ผุดมาช่วงโควิดขายน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำปลาร้าครับเพราะมันทำงานไม่ได้เลยก็เลยมาคุยกันว่าจะทำ Production House มาเปลี่ยนอะไรบ้างเรามี passion ในการทำอาหารอยู่แล้วแล้วก็หุ้นส่วนเขาก็มีความฝันที่อยากเปิดร้านส้มตำก็เลยมาทำน้ำปลาร้าแล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่วเพิ่มคอนเซปต์คือดีต่อสุขภาพเป็นคีโต แล้วก็มี plan จะแตกออกมาเป็น product อื่นๆ พวกขนม แล้วก็กำลังจะเปิดร้านที่ใช้วัตถุดิบนี้อาจจะเป็นร้านส้มตำร้านยำ ทำธุรกิจเพื่อเก็บตังค์แต่งงาน เปล่าครับ 2 ปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรให้ทำ ปีแรกขับรถทั่วประเทศจนเปิดบริษัททัวร์ได้ จนไม่ไหวต้องหาอะไรทำก็เลยเปิดกิจการสนุกๆ แต่ทำไปทำมาก็จริงจัง ใกล้แต่งหรือยัง รอถึงเวลาแล้วจะแจ้งทุกคนทราบอีกที เพราะว่ามีคุยกันแล้วแต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวรอให้ทุกอย่างชัดเจนกว่านี้ค่อยออกมาพูด ฝ่ายหญิงเร่งไหม ไม่ครับ ตามความเหมาะสมคือเราคุยกันว่าอยากให้ทุกอย่างลงตัวไม่รีบเร่ง ถ้าเราจะคิดว่าเราจะใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ตลอดไปจะเร่งทำไม อยากแต่งไหม คือผมมองเรื่องคู่ชีวิตมากกว่าเรื่องการแต่งเป็นความถูกต้องของประเพณี ซึ่งเราก็อยากทำให้ทุกคนแฮปปี้ ช่วงนี้กล้ามแน่น มันต้องเล่นหนังก็ต้องกลับมาฟิตบ้าง